คู่พี่น้องซัดแหลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดี
สวัสดีครับหมีครับ
สวัสดีพี่บ๊อบบี้ด้วยครับเข้าสู่รายการ
คู่พี่น้องซัดซัดซัดแหลกแน่นอนครับมารายการของเรานะฮะบอกเลยว่าซัดอย่างเดียวฮะกินกันอย่างเดียว
นั่นนะ ครับผม ซัดไม่มีบรรยะบรรยังครับ
ก่อนอื่นฮะแนะนำตัวกันนะฮะผมบ๊อบบี้นะฮะเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ
ครับผมครับหมีครับเป็นพิธีกรดำเนินรายการเช่นกันครับ
ครับผมคนหลายคนถามนะฮะว่าทำไมเราต้องคู่กันกับการกิน
ครับผม ใช่ ใช่ครับพี่
แล้วทำไมต้องถามดูหุ่นเนี่ยฮะ
โอ้ดูครับ หุ่นอย่างเงี้ยครับ
โลโก้ชัดเจนอยู่แล้วฮะ
ซัดไม่ยั้งครับกิน
บอกได้เลยว่าเธอไม่อร่อยเนี่ยเราสองคนไม่มีทางขย้อนลงไปแน่นอนฮะ
ถูกต้องครับอะไรที่อร่อยอร่อยอยู่ในท้องเราหลายที่แล้ว
นะ
อ่า
แถมเรายังจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูอีกด้วยว่าตรงไหนมีอันไหนอร่อยกันบ้าง
อ่าซอกเล็กซอกน้อยมุมเล็กมุมน้อยเราไปหมด
หลืบไหนรูไหนท่อไหนเราเข้าหมดฮะ
ถูกต้องครับเราจะเข้าได้ไหมพี่ถ้ารูมันเล็กเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไรมั้ง
<laughs> คงจะส่งทีมงานไปซื้อมาแล้วเราก็มาชิมกัน
เออ อ่าได้เอาวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยของเทปแรกของเรานะฮะ
อ่าครับผม นี่เลย
เมจิกซัมเฟรชนะฮะมะพร้าวน้ำหอมนะฮะคัดสิ่งดีๆจากธรรมชาติบรรจุลงขวดนะฮะ
อ่า ครับผม
ให้ได้ทานกันเลย
อ่าผมและที่สำคัญพี่บ๊อบบี้มันดีมากๆตรงนี้ไม่
ยังไงครับหมี
ไม่มีวัตถุกันเสียด้วยโอ้โห
นี่นี่หมีพูดไม่หมดแถมไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยฮะ
อ่า อ่าไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ถูก
เหมาะกับเราสองคนมากๆนะฮะ
นะครับผมเพื่อไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เราต้องดื่มนี่เลย
เมจิกฟาร์มเฟรชขวดนี้นะฮะทานกับข้าวก็ได้
ครับผม อ่า
ทานเล่นก็ได้
อ่า
ทานอยู่กับบ้านทานตอนไหนก็ได้
อ่า
ไม่ใช่มีแต่น้ำมะพร้าวน้ำหอมที่กลิ่นหอมอย่างเดียวนะฮะ
อ่า
แถมยังมีวุ้นมะพร้าวข้างในเคี้ยวงุบงับงุบงับ
โอ้โหนี่ หนึบหนับอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริง
ครับผมอร่อย
อกหักทานได้ไหม
ทานได้
มีรักกำลัง in love ทานได้ไหม
ทานได้
ตอนทานตอนไหนได้อีก
ได้ทุกเวลา เวลามีเวลามีอารมณ์ก็ทานได้
อารมณ์ อารมณ์อะไรอ่ะ
อ่ะอารมณ์เหงาอารมณ์เหงาอ่าอารมณ์เหงาอารมณ์เหงา
อ๋ออารมณ์เหงาอารมณ์เหงาอ๋อทานได้
อารมณ์เหงาก็ทานได้
แหมวันนี้เราอยู่ที่ร้านสวีทฟาร์มนะฮะ
อ่าถูกต้องครับอยู่
บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมาก
อื้อหือบรรยากาศดีมาก
ต้นหญ้าสวยงาม
อ่าใช่ครับนี่ท้องฟ้าครึ้มฝนด้วย
อ่า
ไม่รู้จะตกหรือเปล่าแต่ก็คงจะไม่ตกเพราะว่าเรามาถึงที่นี่แล้วอ่า
<laughs> ครับ ถูกต้องเรามาบุกถึงที่เลย
อ่า
วันนี้จะมีอาหารอะไรมาให้เราสองคนนะคู่พี่น้องซัดแหลกคู่นี้ได้ทานกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
อ่าไม่รู้ว่าพี่เขาเตรียมอะไรไว้ให้
นะ
เราบอกว่าให้จัดเจ๋งๆมาเลย
เอา เอางี้ว่าใครได้เจอ
เดี๋ยวพี่เขาขอก่อนดีกว่า
ใครเจอก่อนได้กินก่อน
โอ้โหผมไม่มี จี พี เอส ด้วย หาทางไม่เจอ
นัดกันตั้งแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชมว่าห้ามกินข้าวกัน
ครับผม อ่าถูกต้องครับตอนนี้ จะห้าโมงแล้วผมยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้าครับ ผมกลับมาซัดแหลกที่นี่เต็มที่เลย
ครับผมแล้วบอกได้เลยนะครับว่าร้านสวีทฟาร์มเนี่ยอยู่ตรงบนเส้นถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ
อ่า อ่าถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นใครมาไม่ถูกอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะฮะให้ได้โทรสอบถามกัน
อ่าครับผม สอบถามกันมาเลยบอก
เพราะฉะนั้น ไปชมบรรยากาศร้านแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเราสองคนนะ
อ่าพี่บ๊อบบี้
ที่โต๊ะอาหารเลย
อ่ะ
เจอพี่เขาก่อนได้กินก่อนนะ
เอางั้นใช่ไหมเอางั้นใช่ไหม
ใครได้กินก่อนถือว่าโชคดี
เอางั้นนะ
ตอนนี้หิวมาก
อ่ะไปเลย
ไปเลยไปทางนี้แหละพี่ไปเออเออ
คนละทาง ทาง
คู่พี่น้องซัดแหลก
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
ขอแนะนำน้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช หอมผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อร่อย ชื่นใจ น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
คู่พี่น้องซัดแหลก เดินหาสรอบเลย พี่ครับ พี่ อยู่นี้ปะเนี่ยโอ้พี่ร้านเจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไอหมีเจอก่อนแล้วมั้งเนี่ย หาหาก่อนหาก่อน หิวหิว
โอ้ย โอ้ยร้อนโอ้โห พี่เจ้าของร้านอยู่ไหนวะโอ้โหพี่บ๊อบบี้เจอแล้วมั้งเนี่ย ไหนอยู่นี่วะ อยู่นี่ไหม พี่ครับ พี่ครับพี่ ไม่อยู่ อยู่นี่วะพี่ครับ พี่ครับโอ้โห อยู่ไหนของเขาวะ พี่บ๊อบบี้เจอแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ในช่วงซัดแหลกแล้วนะฮะตอนนี้ผมเป็นคนแรกนะครับที่เจอพี่แก๊สแล้วสวัสดีครับพี่แก๊ส
สวัสดีค่ะ
ผมจะมีโอกาสได้ชิมก่อนแล้วนะฮะอย่างที่แข่งกันเมื่อกี้ว่าใครเจอเจ้าของร้านก่อนได้ชิมก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้อาหารดีๆเราก็ต้องทานคู่กับ Magic Farm Fresh นะฮะเรียกว่าคัดสรรสิ่งดีๆจากธรรมชาติบรรจุลงขวดให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วครับพี่
ไม่ทักทายพี่เขาหน่อยละถามพี่เขาชื่อ
หิว
หิวแล้วว่ะหิวแล้วสวัสดี
อะไรเลย
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับหิวแล้วขอน้องกินก่อนได้ไหม
อันนี้คือรายการ
ขอน้องกินก่อนได้ไหมนะพี่นะ ไม่เป็นไรพี่พี่ถามเลย
<laughs> อันนี้คือคู่พี่น้องซัดแหลกครับอันนี้คือน้องหมีฮะผม
พี่ถามเลย พี่ถามเลยพี่ถามเลย
อ๋อ
ผมบ๊อบนะฮะ
จ้ะ
พี่ถามเลย
วันนี้พี่แคทนะครับที่ร้านสวีทฟาร์มเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็เมนูเหรอคะก็จะเป็นปลาราดพริกอะค่ะเป็นปลากระพงราดพริก
ปลากระพงราดพริกนะครับอันนี้พิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับพิเศษกว่าที่อื่นยัง
ใช่ค่ะ พิเศษกว่าที่อื่นเหรอคะก็เป็นคงเป็นเพราะว่ารสชาติอร่อยแล้วก็เอ่อราคา
ครับผม
ถูก
ราคาถูกด้วย
ใช่ก็
อ๋อ
ไม่เท่าไหร่เองอะเนาะ
ครับ
มีห้าร้อยบาทก็มากินได้อย่างเงี้ย
นี่ทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับทั้งโต๊ะนี่
ประมาณนี้เหรอก็ไม่เกินพันนะคะ
ไม่เกินพัน
ค่ะ
เอาหมีเอ้ย
ตอนนี้ผมมีอยู่ยี่สิบบาท
<laughs> ยี่สิบบาทเลยเหรอ ก็ที่เหลือก็จะเป็น ชอบอันไหนดีอะคะ
อ่ะอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นปากเป็ดทอดอะค่ะ
ปากเป็ดทอด
อืม
ใช่
โอ้ย
เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียก
แซลมอนเหรอครับ
ยำ ใช่เป็นพวกยำอะค่ะยำปลา
ยำ
อ๋อ
แซลมอน
แซลมอน
ค่ะ
ยำแซลมอน
อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเนื้อผัดน้ำมันหอย
เนื้อผัดน้ำมันหอยนะฮะแม่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้นะครับผมอยากจะรู้
พี่พี่หิวแล้วอะ
ครับหิวแล้วครับ หิวแล้วนะฮะไม่ใช่แต่เราสองคนนะฮะคู่พี่น้องสลักที่หิวนะฮะพี่แคทก็หิวนะครับเพราะนั้นเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าเราเริ่มจากเมนูไหนดีครับ
ใช่ครับ อ่า
พี่เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ตักให้นะ
ได้ครับ
นะแซ่บ
ขอบคุณครับเฮ้ย คุณผู้ชมครับ
ปลานะ
มีมีมีไข่ด้วยเหมือนไข่กุ้งนะฮะแต่สีมันออกเขียวๆนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ครับ
หิวหิวไงหิวไง
โอ้โห
น่ากินมากเลยอาหารเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะ
แล้วพี่แกกินปลานะ พี่ขอใช้ปลานะ
เป็นไงบ้างพี่ครับ
ชอบ
รสชาติ แซ่บปะ
อืม เปรี้ยวนำครับหวานตามแล้วก็เผ็ดนิดๆครับ
อืมไม่เชื่อ
แล้วก็แซลมอนสดมากครับ
ไม่เชื่อขอหน่อย ขอนิดนึงไม่เชื่อพี่ ต้องชิมด้วยตัวเอง
ต้องโอ้ต้องชิมด้วยตัวเอง
อืม
อร่อยไหม
เป็นไง
อื้อหือ น้ำยำ
น้ำยำเป็นไง
เข้าเข้ากับเนื้อเนื้อมาก
แซ่บ
มันมันซึมเข้าไปเลยใช่ไหม
อ่าอื้อหือแล้วเนื้อปลานี่นุ่ม
ครับผมเรามาต่อที่นี้ไหม
มาก
เนื้อผัดน้ำมันหอยลองกันดูครับลองกันดู
กินไปนิดนึงนะ
อ่ะไอ้นิดนึงอ่ะอธิบายคุณผู้ชมก่อนเป็นไงเนื้อผัดน้ำมันหอย เอาพี่แกไม่กินเนื้อ
ไม่ไม่ไม่ กินกินได้ครับสำหรับอ่าถ้าคนที่ไม่กินเค็ม นะครับก็กินได้แต่ถ้าคนที่ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลานิดนึงก็อร่อยมากนี่คือเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
เนื้อน้ำมันหอยตัวนี้ผมขอบอกเลย
เนื้อเขาผัดสุกกำลังพอดีนะฮะ
อ่าใช่ครับพี่แล้วมีมีเผ็ด เผ็ดด้วย ต้องขอบอกว่าเข้ามาทำให้เนื้อมันดูเด่นขึ้น
ครับ คือผมบอกเลยว่าเนื้อมันออกจุยซี่นิดๆนะฮะมันคือมันจะไม่สุกมากแล้วก็ซอสเนี่ยมันออกเป็นเคอรี่นิดๆฮะมันจะข้นหน่อย
อ่าครับ อ่า
อร่อยมากๆครับ
อร่อยจริง
แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปเค็มนิดๆเค็มน้ำ
ชิมอะไร
อ่ากำลังดี
นิดๆกำลังดีครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
นี่ปลาอันนี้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 
พี่แก๊สไม่คุยนะพี่แก๊สขอโซยนะ
ไม่คุยนะฮะเจ้าเจ้าของคนนี้แน่นอน <laughs> ไม่คุยครับชื่อสมรายการจริงฮะรายการซัดแหลกฮะ
ซัดแหลกขนาดเรายังไม่คุย
ครับ
พี่เจ้าของพี่เจ้าของร้าน ใช่พี่ใช่พี่พี่
พี่แก๊ส
อ่ะพี่แก๊ส
นะครับ
ก็ไม่คุยเหมือนกัน
ครับ
ซัดซัดแหลก
บอกได้เลยว่าทำไมโต๊ะเราไม่มีน้ำเปล่าไม่มีน้ำอัดลมเพราะว่า
ถูกต้องครับ
เรามีสิ่งดีๆจากธรรมชาติอยู่ในมือแล้ว
อ่านี่ครับผมเครื่องดื่ม Magic Farm Fresh
fresh นะฮะ
อ่า
ไม่มีวัตถุกันเสียไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
ถูกต้องครับผู้หญิงก็ดื่มได้ที่รักษาหุ่นก็ดื่ม
ขอชิมเลยเนาะ
ครับชิมเลยครับ
ได้อ่านี่ครับชิม
แถมมีวุ้นมะพร้าวเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับด้วยนะฮะ
อ่า อร่อยจริงอร่อยจริงเนี่ย
นะฮะเมนูสุดท้ายยังไม่ได้ลองลองยัง
อ่า ยังครับยัง
เป็นไงครับพี่แก๊สรสชาติ
อธิบายให้คุณผู้
ผมว่าไม่หมาไม่หวานจนเกินไปนะ
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับพี่รสชาติ
รสชาติเหรอก็
ในนี้ สำหรับ
โอเคเนาะแบบ กลมกล่อมดีอะ
อ่า
กลมกล่อมดีนะครับ
ใช่ แต่พี่ตักไม่ได้กินเลย
แต่ผมเห็นสมุนไพรเยอะขอผมเช็คกลิ่นก่อนนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
อ่าพี่อยากกินพี่อยากกินคนเดียวดิ
โอ้โอ้ หอม หอมกลิ่นมะกรูดนำนิดนิด
ตักให้น้องหน่อยดิ
ตักให้น้องหน่อย
ตักให้น้องหน่อยตักเองดิ
ไม่ถึงเนี่ยแขนสั้นแขนสั้นไม่ถึง
ไม่เป็นไร
ตักให้น้องหน่อย
นี่ของโปรดพี่เลยนะเนี่ยปลา
โอ้โหคุณผู้ชม
ชอบปลา
ผมบอกตรงเมนูนี้
พี่ชอบนะ
เป็นยังไงครับพี่ ขอบคุณค่าครับพี่ครับ
คำแรกครับ เนื้อปลาคริสปี้นิดๆครับกรอบนะ
อร่อย
โอ้ย
เครื่องแกงเข้าเนื้อมากๆแล้วก็ไม่หวานมากครับแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปรสชาติกำลังดีมากแล้ว น้ำแกงบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆครับอร่อยครับอร่อยแล้วก็มีกลิ่นมะกรูดออกมานิดๆ
พี่อธิบายไปผมไม่อธิบายแล้ว
พี่พี่อธิบายไปนะเดี๋ยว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 พี่กินอย่างเดียว
ผมกิน ผมกินอย่างเดียวแล้ว
เอาสมกับรายการซัดแหลกจริงนะฮะ
ผมกินอย่างเดียวแล้ว
ต่อไปเหลือปากเป็ดนะฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยจริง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  ใครที่สนใจก็มาได้นะครับที่นี่เลยสวิงฟาร์มครับผมอาหาร
ที่ไหนคะ
อร่อยแจ่มๆทั้งนั้น พนักงานเสิร์ฟก็แจ่มด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> มีห้องคาราโอเกะด้วยครับห้องคาราโอเกะนี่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 ยังไงครับพี่ครับ
ใช่ ห้องคาราโอเกะอะคะถ้าถ้าเป็นห้องเล็กอะก็จะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท
อ่าครับ
ก็ร้องได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีสอง
ครับผม โอ้โหจนถึงตีสอง
แต่ถ้าเป็นห้องห้องใหญ่เลยนะก็หนึ่งพันบาท
ครับผม หนึ่งพันบาทครับผม
มีโต๊ะพูล
ครับผม
มี คาราโอเกะให้
ร้องลั่นเรียกกันว่าร้องกัน เหงือกแห้งอ่ะร้องกันเหงือกแห้งจริงพี่บ๊อบ
มาพูดถึงปากเป็ดกันต่อนะฮะ
อ่ะ
คือ ปากเป็ดเนี่ยเนื้อแบบยุ่ยมากแบบทานง่ายครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมแล้วเขาก็โรยเกลือนิดๆออกเค็มนำนะฮะรสชาติเยี่ยมมากนะครับถ้าหลายคนเนี่ยอยากจะโทรมาจองห้องคาราโอเกะหรือว่าอยากจะถามเส้นทางว่ามาสวีทฟาร์มไงติดต่อได้ไงครับพี่แก๊ส
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผมต่อเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์สามสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะติดต่อที่คุณหมูหรือ
ครับ
พี่หมู
ไม่ก็ชื่อเป็กก็ได้ค่ะ
ครับผม
อ่า
วันนี้เราต้องขอบคุณร้านอาหารสวีทฟาร์มมากๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่แก๊สมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
วันนี้เราไม่ได้มาซัดแหลกกันอย่างเดียว
แน่นอน
เรามีสิ่งดีๆมามอบให้พี่แก๊สด้วย
แน่นอนครับ
วันนี้นะครับเราฟาร์มเฟรชนะฮะคัดสรรสิ่งดี
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
จากธรรมชาติมามอบให้พี่แก๊สด้วยครับผม
อื ม
อ่านะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวเราทานก่อนเดี๋ยวไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอในช่วงสุดท้ายครับ
ครับผมช่วงสุดท้ายตอนนี้ขอก่อนไม่ไหวจริง
ขอก่อนไม่ไหวแล้วจริงๆ
หิว
หิว
ไม่ไหวจริงๆผมพูดอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นซัดแหลกผมยอมไม่
จริงๆ หิวมาก
ใช่
ได้ฮะ
ผมไม่รู้ว่าผมกินอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นพักกันสักครู่ครับ
ครับผม
พี่ก็ขอกินอย่างเดียว
ทีมงานดูทีมงานแต่ละคนมองอ่าอิจฉาดูทีมงาน ตากล้องตากล้องเออตากล้องเฮ้ย แจ่มจริงอร่อย
คู่พี่น้องซัดแหลก ขอแนะนำน้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช หอมผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อร่อยชื่นใจ น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วนและคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไปหรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิตปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย
คู่พี่น้องซัดแหลก เฮ้ย มีรูปพี่แพรวด้วยอ่ะ พี่แพรวมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยวันเนี้ยอยากเจอตัวจริงเหมือนกันนะเนี่ยมานานแล้ว พี่แพรวสมเขา เฮ้ยเสียงคุ้นๆอ่ะ ใครอะร้องเพลงเพลงพี่แพรวด้วย เฮ้ย พี่แพรว
สวัสดีค่ะ
พี่แพรว พี่แพรว
ตกใจเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พิเศษมากครับวันนี้มาเจอพี่แพรวที่สวีทฟาร์มด้วยวันนี้พี่แพรวมาทำอะไรครับพี่
ค่ะ วันนี้ก็มาดินเนอร์กับแฟนค่ะ
โอ้โหดินเนอร์กับแฟนคลับ
แฟนแฟนคลับค่ะที่ได้ที่เป็นผู้โชคดีค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับ โอ้โหดีใจมากวันนี้มาเจอพี่แพรว
ค่ะ
อ่ะพี่แพรวตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็มีผลงานเป็นเพลงสวมเขาค่ะเพลงสวมเขา
อ่าสวมเขา
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว ที่ร้องไปเมื่อสักครู่นะคะ
ครับผม
ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะ เอ็ม วี ก็ออกมาแล้วนะคะ
อืมครับผม
ก็ฝากติดตามชม เอ็ม วี ทางใน YouTube ก็ได้ค่ะ หรือเข้าไปชมในในเอ่อ
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ก็ได้
อ่าครับผมนี่ก็วันนี้เจอพี่แพรตัวจริงโอ้โหตื่นเต้นอะทำอะไรไม่ถูกยืนยืนไม่เป็นเลยนะครับไอ้ขอขอบคุณพี่แพรด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะไปทานข้าวด้วยกันไหมคะ
ไปไปจริงนะพี่ไปจริงนะ
ค่ะ ไปจริงค่ะไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวกับพี่แพรดีกว่าเอาละครับไม่รบกวนพี่แล้วขอบคุณครับที่มาร่วมโอ้โหฝากไว้ด้วยครับพี่แพรว
ค่ะค่ะค่ะ
เอ เอฟ แปด ครับผมเนาะครับผมอ่าสวัสดีครับครับผม
พี่อยู่ซัดแหลกวะครับเนี่ย
น้องใครครับเนี่ย
แฟนคลับพี่
แฟนคลับ
ดูตัวอย่างรายการพี่ สุดยอดมากเลยครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายรูปคู่ได้ไหม
เฮ้ยพูดเล่นปะเนี่ย
หรือขอถ่ายด้วย
เฮ้ย แหมพี่พี่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ขอถ่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ารูปได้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 อ่ะรูปเดียวนะอย่าเยอะนะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
พี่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 
อืม
ขอเดียวเดียวขอเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่ต้องมีเวลา นะ โอ้ยน้องเอ้ยช้าช้า พอยังเนี่ย
รีบป่ะพี่
รีบดิ
งั้นขออีกรูปนึง
อืมเอาเอาเอา พอยัง
จะเอาอีกปะล่ะ
พอยังอ่ะ
พี่ไม่ค่อยบ้าค่อยบ้ากล้องเลยว่ะ
พอยังอ่ะ อ้าวชิบหายแฟนคลับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วฮะหมี
ครับผม ครับพี่บอบบี้โอ้โห
เป็นไงบ้างวันนี้
สุดยอดอ่ะอิ่มมาก
อร่อยไหม
โอ้โหอร่อยสุดยอดมากแล้ว
โดนโดนใจเลยไหมวันนี้พามาร้านนี้
โอ้โห โดนมากโดยเฉพาะปลา
ปลาเป็นไง
โอ้โหเนื้อแน่น
สดไหม
สดมากอร่อยจริงครับคุณผู้ชม
อ๋อ ครับผมวันนี้ขอบคุณร้านสวีทฟาร์มด้วยนะฮะ
อ่าครับผม
สำหรับใครที่สนใจจะมาทานอาหารที่ร้านสวีทฟาร์มนะสามารถติดต่อที่ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับ
อ่า อ่าถูกต้องครับผมรับรองว่าคุณมาแล้วจะไม่ผิดหวัง
so ได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้รายการของเรานะฮะกับคู่พี่น้อง
อ่า สันแหลก
แน่นอนหมดเวลาแล้วนะฮะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณผู้สนใจดีของเราด้วยนะฮะกับมะพร้าวน้ำหอม
ครับผมเครื่องดื่ม
Magic Farm
เฟ
Fresh
ส โอ้โหเป็นน้ำ
ก็เรียกว่าคัดสรรสิ่งดีๆจากธรรมชาติบรรจุลงขวดให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทานกันเลย
จุด และที่สำคัญพี่บ๊อบบี้ไม่มีวัตถุกันเสียด้วย
ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ
อ่าครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนและติดตามงานของเราได้ใหม่ในเทปหน้านะว่าเราจะพาไปซัดแหลกกันที่ไหนนะฮะ
ครับผม อ่าหรือว่าคุณผู้ชมนั้นมีที่ที่อยากให้พวกเราไปซัดแหลก ก็ส่งมาได้
ส่งมาได้เลยนะฮะ
ครับผมที่ทางด้านล่างนี้เลยอ่า
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
ครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้า
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป รูปกลับ
โอ้โห
นั่นไง
นะอิ่มละอิ่ม
อิ่มแล้วเป็นงี้มีลูกก่อนมีลูกก่อน
อิ่มละ เนี่ย โอ้โหติด
ติด
ไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนั้นนั่งย่อยแล้วกันพี่
แล้วแล้วตอนเข้าเข้าได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะตอนเข้ามันแบบมันอย่างนี้เลยไง
อ่ะงั้นขอนั่งย่อยก่อน
โอ้โหไม่ไหว
นะคุณผู้ชมครับเจอกันเทปหน้าครับอิ่มจริงเทปนี้
อ่ะ สวัสดีครับอย่าลืมครับ Magic Farm Fresh
ไม่มีความ fresh
คู่พี่น้องซัดแหลก